เลเซอร์
เฮ้ยไปกินป๊อปคอร์น
คนกินขนม
เคี่ยวน้ำแข็ง
คนกินขนม
เป็นเสียงทะลุมานี่เลยยก
กรวบกรวบ
รับ
เคี่ยวน้ำแข็ง
เส้นเล็ก
เส้นเล็กเส้นเล็กต้มยำ
เฮ้ย กดซาวไม่ได้วะเว้ย
กูไม่ฝีมือแล้วเล็กๆคืออะไร
<chuckles> เล็กๆกระทัดรัด
สองเลย
มินิ
โอเค
เลยอัพ
Boombayah. Yeah, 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 Boombayah.
นี่ไงเราอยู่ในรถเรายัง freezing ได้เลย
เออเนี่ยเห็นเมื่อกี้ควันยังออก
เอ้ย
<chuckles>
เอ้ย อะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ
<coughs> อ๋อแล้วได้ด่านหิมะด้วยโอยี
เฮ้ยหิมะเลยจู
มาตก
อืม
นี่อะไรเนี่ย
ดอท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 
อ๋อดอท
ดอทราคาถูกวิ
ไป
<chuckles>
5 บาท
ดอท
มองบ่เห็นอะไรเลย
ขาเอาอยู่ลานจอดรถ
ดอท 5 บาท
นั่งจ้องไป
โอ้ยกระตุกโอ้ยแหลก
ผีชื่อว่าเฮ้ยลิซ่าคอริแกน
โหลดผี
มันไอ
ต้องโพลารอยด์เหรอ
นี่อยู่ไหนนะ
ต้องโพลารอยด์พี่
คัดเอาอยู่โรงรถ
คัทเอาท์อะ เปิดแล้วนะ เปิดแล้วเปิดไฟได้เลย
เอ้ยกูซ่อนก่อนแล้วกัน
ตู้ในโรงรถแอบได้
ได้
น่าต้องติดลบอ่ะเฮ้ยเสียง
เดี๋ยวอะไร ไหน
ป่ะตามพี่ตองมา
เฮ้ยมันขึ้นหนึ่งอ่ะ
วันนี้เราจะมาหาแนทกันครับเพื่อนๆ
มันขึ้นหนึ่ง
ต้องวางที่พื้นพี่วางที่พื้น
ลองเปิดไฟวัดดิ
มัน
ห้องน้ำเหรอ
ขึ้นหนึ่งอ่ะ
ไม่รู้เนี่ยได้ยินเสียงเลยเนี่ยกิ๊กกุ๊กกิ๊กแถวเนี้ย เสียงเหมือนใครกวนแก้วกาแฟอ่ะเสียงแบบช้อนคนชนแก้วกาแฟอ่ะเออ
เอาแล้วย่ออ๋อ นั้นก็ควรเอาไปห้องครัวปะ
นี้มันได้มันอุณหภูมิมันขึ้นอะ
ใช่
ใช่ใช่
แต่ลงรถอะมันได้5
เอาลองไปดูลงรถไป ปิดไฟด้วย แค่ควันขโมงเอ้ยเนี่ย
ปิดไฟยัง
เสียงมันเปิดประตู
ไหน ไหนอ่ะ
เดี๋ยวไปเอาไฟฉายก่อนแล้วกันนะไม่ไหวแล้ว
มันแอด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 อยู่แถวนี้
มองไม่เห็น
เฮ้ยคุณตีนเหรอ คุณตีนเหรอเฮ้ย
ไม่รู้
มันหนึ่งอะ
เนี่ย มันขึ้นหนึ่ง EMF หนึ่ง
อืม
ว่าอุณหภูมิ
ปิดไฟ เดี๋ยวขอดูกล้องใหม่แป๊บนึง
เอาวาง EMF ให้ละ
โอ้ยเหี้ยนั่นไงออกมาเลยแอะเลย
นี่ไงแก เฮ้ยเอาเรื่อง
ไอ้เหี้ยแม่งเอาเลยเหี้ยในห้องนี้เลยโอเคได้โกดละ
ตรงนี้
ไอ้กูว่าอยู่มันห้องนี้แหละเหี้ยแม่งผิดปกติเหี้ย
เฮ้ยเราเอา Jesus
ไอ้มันเอาห้องนี้แหละพี่ Go talk to me
วางเกลือก่อน
Give us a sign Show us เฮ้ยแล้วโอ้โรยอะไรดีอ่ะ <chuckles> ฮัลโหลเฮ้ย
โอ้ยหัน
เออ
ชิบหายแล้ว
แอร์เหรอไม่เลยหัน
มันอีเวนต์อีเวนต์อีเวนต์
ไรพี่ไรพี่ไรพี่
อีเวนต์
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยผีเต็มหน้าไอ้สัตว์เอ้ย
สดชื่น
โดน
ไอ้เหี้ย
เดินมาจากไหนเดินมาจากไหน
ข้างหลัง
มันเดินจากข้าง
เดินมาจากไหน
ห้องครัวห้องครัว
นอก
เฮ้ย
ห้องครัว EMF แต่ EMF ดังนะเนี่ย
น้ำ
EMF ดังนะเนี่ย
ไอ้
สามสามสามนี่
เหี้ย
3
มันเล่นน้ำ
ถ้างั้นไปวัดไอ้นี่ไป เล่นน้ำใช่ไหมเดี๋ยวพี่ถ่ายให้มัน
เอา ข้างล่างอ่ะ
นู่นลงรถ
โอ้อย่างมืด อย่างมืด
ข้าง
ลงรถ
เลยอ่ะมืดชิบหาย
แม่ก็ต้องดูข้างบน
ดูข้างล่างฮะ
<coughs> ข้างล่างอะ
ลงรถเลยเหรอ
อุ้ยข้างล่างซ่อนได้
ตกลงตรงไหน
ข้างล่างใต้ดินใต้ดิน
ซ่อนได้
คือที่สงสัยคือห้องครัวใช่ไหมแต่ว่าผีมันไปออกห้องนู้นถูกไหม
พี่อะวิ่งมาตรงนี้ใช่ป่ะแล้วสวนกับมันมาเลยเว้ยสวนแบบเต็มจอเลยอะ
เปิดสับคัดเอาเฮีย
อ่า ไมลิงวะ
โกโยไมนิ่ง
โตโย
ใช่ไมลิงปะวะ
โกโย
โตโยเปล่าวะโตโยดิ
เฮ้ย
โอ้โอ้
ไม่ทันชิบหายอะไรเหี้ย
ใต้ดินใต้ดินใต้ดิน
10 10 10 10 10 10
ชิบหายไม่ได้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 
เรียบร้อย
กูโดนกูขอแชร์ผีก่อนแล้วกันวิ่งสวนวิ่งสวนกูไปแล้ว
เออ
กูมองไม่เห็น กูมองไม่เห็น
ดินพี่
ไล่หลังมาก
เจอตู้ไหม
เออ
ไม่ทันเย้ย
อ้าวไม่ทันเหรอไอ้
เฮ
ย
บาย
้ย
ตกลงมันเกิดตรงไหนอะ
ลงรถ
เหี้ยแม่งเกิดไม่มันเกิดตรงไอ้นี่เลยเมื่อกี้ มันเกิดมันเดินออกมาจากฝั่งนู้นอ่ะฝั่งซ้ายเมื่อกี้มันไม่ได้เดินมาจากฝั่งขวาด้วยซ้ำมันเดินมาจากฝั่งซ้ายเว้ย
เอาไงดี
เดทวีนป่าวะ
หาต่อ
ไอ้เหี้ย
ไม่งั้นเราต้องลองเอาของย้ายไปฝั่งโน้นอะ ดุจังวะไอ้เหี้ย
ไม่รู้อ่ะ
สองตัว
ฮันตูมแพ้ไฟ
อันไหนอะ แต่เราไม่มีไฟฉายเอ้ยเราไม่มีเทียนเลยดิ
นี่เดี๋ยวนะ ฮันตูมแพ้อะไรวะ แพ้ที่อุ่นที่อุ่นอุ่น
กดออกอะ
แต่มันไม่ตีดอีกแล้วนะเนี่ยมันไม่ตีอีกเลยอะ
ที่สงสัยคือไอ้ห้องไอ้ผีที่มันไม่เกิดห้องมันใช่ไหม ไปเอาไปดูไอเอากล้องวิดีโอไปดูอีกห้องอ่ะพี่
Jesus
ไปดูลงรถดูพี่แล้วมีก็ด็อกก็มีโอกาสใช่อยู่
โอ้ยดุจังวะไอ้เหี้ยกูเห็นผีเต็มหน้ากูกูก็กลัวแล้ว
ไป
อ่ะ
เล่นน้ำอีกแล้ว
เรียบร้อย ฉันนี่ไปก่อนเลยยังแม่งเล่นน้ำเยอะ
ไปเอาอันนี้ก่อนไหมอะไปเอาไอ้นี่ก่อน ไอ
นี่ไงเอามาติดนี่
้ ตัววัดอุณหภูมิอะ
อ๋อเทอร์โม
อยู่หน้าประตูไงหน้าประตูมีอันหนึ่งอ่ะโยนไว้
ไหนวะ
ไหน
นี่ไงนี่ไง
นี่ไงนี่นะหน้าบ้านอ่ะเนี่ย
นั่นน่ะว่างนะ
หยิบสิ
โอ้ยศพ
นี่ไง
คือเมื่อกี้จะถึงตู้อยู่แล้วพี่แต่มันหยุมผมหน้าตู้ไปก่อน
ฮะ
ไฟแตกเหรอ
อ้าวมันสับคัดเอา
อะไรพี่
ทันเหรอ
สับคัดเอา
ไม่ได้สับนี่ข้างบนยังเปิดอยู่นี่อ๋อดับแล้ว
แล้วไม่มีใครถ่ายศพเหรอไม่เอากล้องจากพี่ไปอ่ะไปถ่ายศพดินั่นน่ะ
มาเลยเนี่ย
ไหนอะ
เอามือใครว่าง
ล่วงอยู่นะ
ถ่ายละ
เออถ่ายไปเลยได้ตังค์เพิ่ม
เดี๋ยวดิ
เอา
ถ่ายใช่ปะ
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้ว
แล้วก็ไป
เราต้องไปลงรถอยู่ดีเพราะคัดเอาอยู่ลงรถ
อ่าฮะ
อุ้ย
เอ้ย
แก อีเวนต์
อีเวนต์เหรอ
นี่ไงเงาเนี่ย
ถ่ายไปแล้วผีอ่ะไม่ต้องถ่ายแล้ว สภาพไอ้เหี้ยไปก่อนเพื่อน
เฮ้ยมันเล่นคัดเอาท์บ่อยนะเนี่ย แม่ปะเนี่ยน้องแม่
แต่แม่มันไม่จุกกวนต้นตีนแบบผีแล้วเอ้ยมันเล่นของห้องมันเตะแก้วห้องโซฟาตุนนี่แก้วสีน้ำเงินน่ะ
นะ
ฮอลเวย์เหรอ
เฮ้ยมันนั้น
โอ้ยยิบหายแล้ว
ลงล่างลงล่างลงล่าง
เนี่ยมันเกิดห้องโซฟาเนี่ยมันเกิดห้องโซฟา
ลงล่างลงล่าง
แปะ
โอ้โหไม่มีที่ซ่อน
ตามตูนไปแล้วเร็ว
ไม่มีที่ซ่อน
เนี่ยมันลงมาชั้นล่างแล้วมันลงมาชั้นล่างแล้ว
โอเค
กุยของเดินกุยของเดินกุยของม่วง เดินกุยของมั่ว
คุยพอโปรโตไกปะเนี่ย
เดินกุยของหมดเลย
โปรโตไก
ชนของกุยของหมดเลย กุยของทุกชิ้นเลยเหี้ยที่มันเดินผ่านอ่ะ
ทำไมมันเกิดไปตรงสักห้องเลยวะ
ตายแน่ๆเลย
ใช่นั่นแหละ มันเกิดมั่วเลยถ้าเกิดมั่วก็มีผีเดียวที่ว่ามันไม่เกิดในจุด
หยุดยัง หยุดยัง หยุดยัง
ห้องที่มันตายอ่ะเออ
อืม
หยุดยัง
เงียบแล้วนะ
หยุดแล้วหยุดแล้ว
อ้าวเมีย
ผีที่ไม่ได้
แล้วเราไม่ได้
หยุดลงรถหยุดลงรถ
โปโย ก็ควรเอาโปโย
โอ้มาดีหยุดแล้ว
โอโยต้องมี EMF 5 Fingerprint แล้วก็ DOTS
อีเวนต์เราไม่มีนี่ตอนเนี้ยใช่ปะ
แล้วเราจะจับเลยนะ
ยังไม่ได้วัดกันเลย
ยัง
เออ
ไม่มีที่วัดนี่
EMF อยู่ห้องโน้นอยู่ห้องโน้นอยู่ห้องโน้นอยู่ห้องขวา
มี อยู่ห้องเดิมพี่ห้อง
ห้องโน้น
ห้องเดิมอ่ะห้องขวา
เอาไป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 เอามาลองวัดดู
ไม่เอาไป2อันนะจะได้ช่วยดู
อยู่ไหนอะ
หน้าห้องไหนห้องมันหน้า
ก็อยู่ในห้องไง
พี่หาไม่เจอ
ห้องน้ำอ่ะพี่
เอาไปเจอ
ก็เมื่อกี้ยืน
เนี่ย
นี่ไงอันเนี้ยเนี่ย
เดินโอ๊ย หันหัน
มา
อ่านมา
แอบ
ทางนี้
ไปดูที่มันมาจากไหนวะ
ไป
โอเครอบนี้แม่งเกิดชั้น2
โอเคตัว
โก
แสดงว่า
เดียวแล้วแหละ
โย
ใช่แหละ
ทั้งนั้นอะ
ใช่ไหมวะเดี๋ยวมันอยู่ไหนวะ
ไม่ต้องเดาละ
โกโยแน่ๆเลย
มันอยู่ไหนวะ อ๋อไม่ใช่มันเดินมาจากน่าจะเดินมาจากโรงรถแน่เลย
อ้าวสรุป
ไม่ใช่ชั้น2
แต่ก็ไม่ใช่จากเมื่อกี้นะ
ไม่แม่งมั่วเลยอ่ะมันมั่วเลยอ่ะ
คนละที่อ่ะคนละที่หมด
โมย
คนละที่
เลย
คนละอาวีจีเลย
คนละที่หมดเลยไม่มีตำแหน่งไหนที่เป็นแบบหลักๆเลยเว้ย
อืมแต่เกิดชั้นล่างชัวร์
ใช่เกิด
หยุดยัง
ก็คือเป็น
ชั้นล่าง
หยุดแล้วนะ
ตัวไหนนะ
แต่ที่ผมน่าสงสัยคือโอนิไหมอาจจะเป็นโอนิ
เดินของ
เพราะว่ามันเดินกุยของแต่มัน
แต่มันไม่ย้ายที่อะ
ก็ต้องเกิดประจำที่ดิเออมันไม่ควรจะย้าย
ต้องเกิด
มันไม่ย้ายที่อะ
ที่เว้ย
อืม
อันนี้มันมั่วซั่วไปหมดเลย
เออ เป็นไง
หรือผีฮอลเวย์วะเดินแม่งทั่ว
เจอเมย์เรียบร้อย
เอ้า
เอ้า
ไฟนี่
อ๋อก็ว่าที่บอกอยู่มันเล่นคัดเอาอะ
เล่นไฟ
ลูกอีสับ
ไม่อันนั้นไอ้ quest พี่ผมโดนหักไป100มันเหลือแค่150เนี่ยผมตาย
คนตายจะโดนหัก
คนตายคนตาย
ใช่
ใช่
แต่ว่า
Give me a sign. Show us. Do something.
น่าจะต้องลองตัดออกอะ
Do something.
ถ้าตัดออกก็ผีถ้าเป็นมี Ghost Orb แสดงว่าเป็นโอเบกแต่อันนี้ไม่ใช่
James, where are you? Jane. Jane
ไม่ใช่เดมอน
Jane Jane Foster, where are you?
เออ
Jane Foster, I miss you.
มีอยู่คือ ไมลิงทำอะไรนะ
เออ
นี่ไงฮันเลยยิบหายแล้วไอ้เหี้ย ว่ากูดอกไฟฉายแล้วชอบหันเป็นส้นตีนอะไรเนี่ยฮะ
เดี๋ยว เฮ้ยมันเกิดตรงโน้นไอห้องที่เราไปวางห้องเมื่อกี้อะ
ตายกูตายอีกแน่ๆมาหากูละ มาหากูละ มาหากูละมาหากูละ
No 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 no.
ไปไอ้เหี้ย โอ้
งั้น
รับไปรับ
ห้องไหนอะ
ห้องไอไม่ใช่ห้องนอนนะ
โอเคพี่ตาย ไปก่อน
อ้าว อ้าวสวัสดีจ้ะ
เอาขึ้นไปแล้วเหรอ
อิชิเน่
ไปจุ
เหลี่ยม
กกับมันหน้าโซฟาเมื่อกี้
เออเหมือนกัน
กู drop ไฟฉายแล้วมันชอบไล่กูเป็นต้นตีนอะไรในเกมเหี้ยนี่
หยุดยัง
แขน
สองตาแล้วนะตายแซมตายมันหยุดแล้วเหรอพี่
เงียบไปนะ
อ่ะ
เงียบแล้วเงียบไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
โอเคเนี่ยมันเกิดตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ตายยังไงก่อนนะเมื่อกี้มืดชิบหายเลย
เฮ้ย ทุกคนภูมิใจเสนอ ไฟแช็ก
โอเค
นี่
เอามาทำไมพะแจ็ค
<laughs> ไฟขีดไฟ
เอามาทำเอามาจุดอะไร <laughs> เอาไปเอาอันนี้ดีกว่ากูว่าน่าจะได้ประสิทธิภาพกว่านะ เยซูน
ผมมืดชิบหาย
Jesus Christ
ใจมืดมาก
ไฟแช็กช่วยเหี้ยอะไรเลย
ถ้าไม่ใช่ไฟฉายอะคือถ้าไม่ใช่ไฟฉายคือมองไม่เห็นอะไรเลยเว้ย
ไม่ผี
เอ้าก็เมื่อกี้ผมโดนไล่มันเดิน
เนี่ย เนี่ยเล่นประตูอีกแล้ว
เออ
มาจากฝั่งโรงรถอ่ะเออ
ประตูไหน
ข้างล่างชัวร์เลยเฮ้ยชิบหายแล้วกู drop ต้นไปเร็ว
อีเวนต์
ข้างล่าง
เร็ว
นี่ตู้นี้ตู้นี้
จริงข้างล่าง
อีเวนต์
งั้นเหรอ
อีเวนต์
อ้าว
อ๋อโอเค
ไอ้เหี้ยกูก็นึกว่านี่
แม่งมั่วอีกแล้วทำไมเดี๋ยวนี้มัน Phasmo มัน spawn ผีมั่วอย่างวะ
เดี๋ยวมันซอง
คือมันหายาก
ลองเอ้ย
เฮ้ย
นี่หัน
หัน
อันนี้หันเข้าตู้
ซ้ายมือ
ตัวปิด
ปิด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 
เนี่ยมันเกิดตรงนี้ไอ้ขอบสายอ่ะ
ห้องซ้าย
ซอกเหรอ
ซ้ายใน
เออ
เกิดในซอกอ่ะ
ซอกเล็กอ่ะ
จนวิวว่าผีน่าจะสปอนเหลี่ยมนะคะ
ไม่รู้อ่ะเออไม่รู้คือกูงงไปหมดแล้วว่ามันว่าเกมมันหรือผีหรือ
มันหัวเราะมันมาแล้วมันว่า
เฮ้ยปิดตู้ปิดตู้ ปิดตู้เปิดได้ไหมเรา
แล้ว ใครสั่งใครสอน
ปิดตู้
หายแล้วหายแล้ว
อะไรเนาะ
เฮ้ยหาย
อีเวนต์แล้ว
อีเวนต์อีเวนต์
ไอ้เหี้ยแล้ว
อีเวนต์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 
อีเวนต์
ไหน ไหน
ซ้ายซ้ายซ้าย
ว่าอ๋อนี่ไงเงาเห็นเงาโอเคตายติดปะ
นี่ไง หายยัง
เห็นปะ
ติ
เตะสามดาว
ดโอเค
โอเคครบแล้วมั้ง
นี่เนี่ยประตูเนี่ยเนี่ยประตูเนี่ย
quest
นั่นน่ะ ไปเอาของเร็ว
อ๋อเราหอ
มันเป็นผีโถงอ่ะ มันเป็นผีโถง
ผมก็ว่างั้นแหละ
โอ้ยใครหยิบเกลือใครหยิบเกลือโอ้ยเฮีย มันเหยียบตรงนี้
ไหน
ซอน
มีตู้ในห้องเนี้ยก็ซ่อนได้
มีซ่อนมีรอยตีนด้วย
แล้วเราต้องหาอะไรเพิ่มเนี่ย DOTS ก็ดูยาก
fingerprint อีกแล้วเหรอ
มาเดี๋ยวรับให้
Ghost Orb ตัดออกนะงั้นเราต้อง Spirit Box ตัดออกอุ้ยเหี้ยเดี๋ยว Ghost Writing แล้วก็ Freezing
ไข่มันแห่วะ
Freezing ไม่น่าใช่ใช่ไหม
เสียงอะไรอ่ะ
มันแห่มันแห่
มันแห่ เหลือ Ghost Writing กับDOTS อะที่เราต้องหา อีกอันนึงอยู่ไหน
หมุนกล้องมาดิ
อีกอันหนึ่งอยู่ที่รถ
ไอ้นี่มี fingerprint
โอ้โอ
หายละ
ปิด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 
เฮ้ยปิดประตู drop
มาเหรอ
ปิด ปิด ปิดประตู
เริ่มหันบ่อยละ
แม่งเริ่มเอารัวๆแล้ว
เดี๋ยวนะ มันสปอน
อุณหภูมิไม่ถึง 5
เริ่มติงตองแล้วไม่สปอนมั่ว
คือตอนนี้คือมี DOTS กับ Ghost Writing อ่ะแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวดู
มันเฮ้ย มันเปิดตู้
ว่ากูตาย
บาย
เอาตายเหรอ
ตาย
ไปแล้ว
เรียบร้อยเหี้ยไม่
เอ้ยผีปากฉีกเอ้ยตอนนี้เห็นผีชัดกว่าเดิม
ไม่
ไม่
no หัวเสียบตู้เลยเอาเด้งด้วยเอา
อ้า
twerk
ว
เซกู twerk ใส่เขา <chuckles>
<laughs>
เหี้ยเด้งเลย
แล้วเรา ตกลงมันอยู่ตรงไหนกันแน่วะ
ฮอลเวย์ปะเนี่ย
ไม่รู้กูไปแล้วไอ้เหี้ย
ไปดูไปเลยอ๋อ
<chuckles> แม่งเอ้ย
แล้วสรุปมันผีอะไร
ไอ้เหี้ยกูโยนของทิ้งเล
โอบากิเหรอ
เดี๋ยวนะ
ย
โอบากิมันจะ
บัญช
มั่วชิบหายเลียไอ้ผี
แฟนทอม
เออเราโอบากิอะโอไบกอะ
อาแซมอาแซมดู ghost orb โดนดู ghost writing กันหน่อยพี่สองเล่มอ่ะข้างบนน่ะมันเขียนบ้างไหม
โอเคเดี๋ยวพี่ไปขึ้นไปดู
เฮ้ยโอเบกนี่มันทำอะไรวะทำทาว
มันมี Ghost Orb กับ fingerprint หรอ
มันจะทำอ๋อมันทำอีเวเดน
ไม่เขียนว่ะ
ไม่เขียนดังนั้นน่าจะเป็นโกโยเพราะว่า DOTS เราไม่ได้ดูเลยเว้ย ถ้าโกโยนี่คือทำอะไรนะ
มันสปอนมั่ว
มันเมื่อกี้มันมีอะไรบ้างนะ
spawn ไม่ spawn ในนี่ไง
มีอัลตราไวโอเลต
ในที่ที่มันตาย
อ่า
สปอนไกล
EMF 5
โอเบกจะทำอะไรวะโอเบก
ฮะโอเบกไม่ใช่ตุ๊นไม่น่าใช่หรอกโอเบกอะ
ไม่แล้วพี่ยืนดูไอ้เนี่ย
คือมันจะคือพี่ไปยืนดู ghost orb มันก็ไม่ขึ้นเว้ยมันไม่ได้ทางเป็นโอเบกหรอก
แล้วจินนะ
ปาจิน
จินไม่น่าใช่พี่เพราะเราเข้าห้องมั่วมันหันรัวๆแล้วไม่เห็นเหรอเราไม่ได้เข้าเป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องไปนะ
มันหูห้อง เออ
สังเกตดูมันก็ยังหันอยู่เว้ยเออ
แล้วเรา
มันไม่ได้อยู่ในห้องมันด้วยซ้ำเว้ยจินอ่ะคือเราต้องแหย่เข้าไปในห้องมันก่อนนะถึงมันจะหันอ่ะ
ใช่ยั่วมัน
มัน
ครับ
ต้องไปอารมณ์เหมือนแบบว่าไป
เอานี่ไง
มันอ่ะ
ฮอลเวย์ไงก็มาอยู่ฮอลเวย์
โย
ไม่รู้อ่ะ
จอดอยู่เนี่ย ไม่เห็นมีเลย
ได้ได้ มา
ไปเลยไปเลย
จอดมองยากมาก
ห้องไหนที่น่าสงสัยสุดห้องนี้ใช่ไหมพี่
ห้องหลังสองห้องอ่ะ
อ๋อไอ้นั่นอ่ะ
ห้องหลังเหรอ
ห้องในห้องใน
นั่นอ่ะ
ห้องในโอเคป่ะ
ไหนก็เป็นผีแล้วทำหน้าที่ให้ดี
ที่ไม่มีไฟฉายใช่ไหม
ผมไม่มีไฟฉายพี่
เฮ้ยมันเล่น
เอ้ย
ในประตูละ
ของ
เล่นไหน
เอที่ไหนวะ
ห้องนอกปะ
นั่นไอ้กูว่าละ
อุ้ยมามา
ชิบหายละ
เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน
ปิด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 
เฮ้ยมันออกห้องนี้ออกห้องเข้าห้องน้ำ
ปิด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  ปิด
อ้าว ตายมีใครตาย
ตาย
เรียบร้อยเหี้ย
โอ้ยโกโย
โอ
ห้อง้นี้
ย
ออกห้องห้าเข้าห้องน้ำเนี่ย
กล้องอยู่ไหนวะ
โอ้
ตรงข้ามห้องเด็กอ่ะ
ย
โหห้า
โอ้ยเหี้ยออกดีกว่าว่ะแม่งไม่ไหวแล้วเหี้ย
ไปวะไปวะ
อันตรายเกินแม่งกล้องกูก็โยนทิ้งไปแล้วโว้ย
เฮ้ย เว้ย
นี่ไงเละเลยเนี่ยห้องนี้เละเลยเนี่ย
ห้องไหนพี่
ห้องเนี้ยห้องห้องเนี้ยที่ใครเดินเข้ามาผู้หญิงเนี่ย เอาอีกแล้วไอ้
กูว่าอย่างไรก็โกโยไอ้เหี้ย
โกโย
ไอ้เหี้ยมั่วมั่วขนาดนี้โกโยแล้วล่ะ <chuckles>
เออ งั้นก็ดาวงั้นโกโยอ่ะ
ด้วยพลังแห่งเยซูกูขอให้มึงไปสู่สุคติ <chuckles> รวมถึงสองคนนั่นด้วย
<laughs>
<laughs>
เออ
ไม่ไปแล้วไปเป็นผีเฝ้าในบ้านนั่นแหละ
no เออ
เอ๊ะดูนี่จะถูกไหม
มาไอเทมยังไม่ค่อยดี
น่ากินนี่ไงเรียบร้อย
เอ้าปาจีนเหรอโอ้
เห็นไหม
มั่วเลยเหี้ยอย่างมั่วกูบอกเลย
นัง เอ้ยเดี๋ยวโอ้
จุก
ยเกม
จบเลยเกมมันเออตั้งแต่อัปเดตมาเนี่ยจบเลยอ่ะโอเคตัดจบไปแต่เพียงเท่านี้ดีกว่าไป
โอเค กูตายกูเหลือ75 บาท
เออ
เออ
เอ๊ะ <laughs>
<laughs>
ปิดเลยไอ้เฮียแม่งทายผีไม่ถูกสักรอบไอ้เหี้ยหลังๆมานี้เออ
เออ
เมื่อไหว
แม่งทายยากขึ้นเยอะอะบอกเลย